คุณฟ้าถามมานะครับว่าขอถามค่ะเงินชดเชยสี่ร้อยวันตอนออกจากงานกับเงินบำนาญชราภาพเกี่ยวข้องกันไหมคะ คือเคยออกจากงานได้เงินชดเชยสี่ร้อยวันมาแล้วยังมีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพไหมคะ คำตอบนะครับสั้นๆง่ายๆคือเงินชดเชยสี่ร้อยวันนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรโดยตรงกับเงินบำนาญชราภาพ เงินชดเชยสี่ร้อยวัน ลูกจ้างได้จากนายจ้างนะครับเมื่อลูกจ้างรายนั้นนะครับทำงานกับนายจ้างมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบปี นะครับคุณจะได้เงินชดเชยเมื่อนะครับ สองอย่างก็คือ นายจ้างให้คุณออกโดยไม่ใช่ความผิดของคุณ กับ เมื่อ อคุณ อายุครบหกสิบปี แล้วคุณไปแจ้งขอเกษียณกับนายจ้าง นะครับ ส่วนนะครับเงินบำนาญชราภาพได้จากประกันสังคม โดยที่ การจะได้เงินบำนาญได้จะต้องมี สองปัจจัยดังต่อไปนี้คือเมื่อคุณอายุครบ ห้าสิบห้าปีและ คุณ สิ้นสภาพหรือพ้นจากการเป็นผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นมาตราสามสิบสามหรือสามสิบเก้าก็ตามมีส่วนเกี่ยวข้องกันไหม มีส่วนนะครับถ้า คุณทำงานกับนายจ้างมายี่สิบปีและคุณอายุครบห้าสิบห้านายจ้างให้คุณออกเมื่อคุณรับเงินสี่ ร้อยวันมาแล้วคุณสามารถเข้าสิทธิชราภาพได้หรือเมื่อคุณทำงานกับนายจ้างมายี่สิบปีและอายุหกสิบ คุณไปลาออกโดยการขอเกษียณนะครับอย่าไปลาออกขอเกษียณได้รับเงินสี่ร้อยวัน แล้ว คุณก็พ้นสภาพเช่นกันเนาะจากการเป็นผู้ประกันตนสามารถไปรับเงินบำนาญชราภาพได้เช่นกัน หวังว่าคลิปนี้จะอธิบาย นะครับเรื่องของ เงินชดเชยการเลิกจ้างหรือเงินชดเชยการเกษียณนะครับ กับเงินบำนาญชราภาพ ได้ ให้คุณเข้าใจพอสมควรนะครับ หวังว่าคุณจะเข้าใจเนาะใครที่ยังไม่เข้าใจกดคอมเมนต์ถามต่อมาได้เลยครับ สรุปความให้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ถามว่าเมื่อรับสี่ร้อยวันไปแล้วถ้าไม่ได้อายุห้าสิบห้าหรือไม่ได้ขอเกษียณนะครับจะเป็นยังไงก็คือเมื่อเรานะครับรับสี่ร้อยวันก่อนอายุห้าสิบห้าเมื่อเมื่อนะครับเรารับสี่ร้อยวันไปแล้วนะครับอายุยังไม่ถึงห้าสิบห้าเราก็แค่รอจนถึงอายุห้าสิบห้าเท่านั้นเองเมื่อครบห้าสิบห้าเราไม่ได้ทำงานเราสามารถขอรับเงินบำนาญชราภาพได้ครับ